โอเคครับผมขั้นตอนการลงไฟล์ของร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เลยกันนะครับโอเคครับ เมื่อคุณต่อเจ้า Headrun นะครับ Prime หรือว่าจะเป็นตัว MX5 หรือว่าจะเป็นตัว Painted Board นะครับก็เหมือนกันเลยครับผมวิธีการเดียวกันคือเสียบสาย USB ต่อคอมนะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเสียบเสร็จปุ๊บเปิดเครื่องมานะครับสำหรับเจ้าตัว Prime นะครับกดตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยไอ้ตรงสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่นี่นะครับผม USB Transfer นะครับนี่นะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะลิงก์มาที่คอมพิวเตอร์ทันทีนะครับเมื่อเราต่อสาย USB เสร็จปุ๊บนะครับนี่เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นโฟลเดอร์ของเจ้า Headrun มาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ไปหาไฟล์นะครับที่ผมส่งให้ทาง Google Drive นะครับ อันนี้คือของผมเองนะครับอันนี้ผมโหลดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ แต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นไฟล์เสียง 2024 นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอากล้องให้ดูแป๊บนึงนะโอเคนะครับ 2024 อันนี้ก็จะมี ไฟล์เสียงหลักๆที่ผมตั้งไว้ก็จะเป็นของพิเศษบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็ Copy ทั้งหมดเลยนะครับ Copy ทั้งหมด นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น list นะครับ list ก็เอาไปใส่ตรง list ได้เลยนี่ ตรงนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ ดึงไปเลยนะดึงได้เลยนะครับ ดึงไปปุ๊บวางในโฟลเดอร์ของเจ้า Headrun เลย เดี๋ยวมันจัดการของมันเองนะครับปื๊ด ลงมาเสร็จแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ อันนี้การทำงานง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ส่วนอันอื่นนะครับ ถ้าเราไม่มีอย่างสมมุตินี้ ถ้าเราต้องการอันนี้ด้วยแล้วก็เหมือนกันครับทำแบบเดียวกันก็คือ ดึงไปใส่ แต่อันนี้ผมมีแล้วไง อันนี้มันมีแล้วมันก็เลยขึ้นฟ้องว่านี้ผมไม่ลงแล้วกันนะครับ อันนี้มีแล้วเห็นไหมครับ ดึงไปใส่แค่นี้เองครับ หลังจากนั้นก็มากดที่ sync แค่นั้นเองครับ กดที่ sync ตัวนี้ปึ๊ก ทุกอย่างก็จะมาอยู่ในเจ้า ตัวของ Headrun แล้ว นี่เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็วิธีการหาไฟล์ก็คือกดที่นี่เลย ครับกดที่นี่แล้วก็มาที่พวก list นะครับ ก็กดจะกด all list ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น ของ JBF เลยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นเสียงต่างๆที่ ผมตั้งไว้แล้ว นะครับหรือถ้าคุณอยากจะหา ไฟล์นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ กดเลือก browse ก็ได้ไปที่ list นะครับ แล้วก็ลองดูก็ได้นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับ นี่นะครับก็เจอ ต่างๆ แล้วเราก็โหลดก็ได้ สมมุติเราอยากจะ โหลดของโลโซสมมุตินะครับ rhythm อย่างเงี้ยครับคุณก็กดโหลด มันก็จะขึ้นมาแล้วคุณก็ save save new ก็ตั้งได้เลยครับว่าคุณจะเอาไว้ อันไหนอย่างไงตั้งชื่ออะไรแค่นั้นเองครับ นี่คือวิธีการคร่าวๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมหากมีข้อสงสัยข้องใจใดๆก็สามารถสอบถามมาทาง inbox ได้นะครับนี่ก็คือเป็นเสียงที่ผมตั้งไว้นะครับ เป็น preset นะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น preset นะครับ preset 2024นะครับน่าจะเป็น preset ที่ผมตั้งไว้น่าจะอันนี้นะเหมือนกันครับวิธีการลง preset ก็ขั้นตอนเดียวกันเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีจะได้จบในคลิปเดียวนะครับ นี่แล้วก็มากด transfer USB นี่ครับเห็นไหมครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปกดอะไรนะอย่าเพิ่งกดนะครับพอมันเด้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับถ้าคุณจะลงเป็น list อย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ผมลงไปแล้วไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงให้ดูอีกทีก็ได้นะครับ นี่ครับ list นี้นะครับแล้วก็ลากมาเลยอันนี้มันมีอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมลองลากมาแล้วกด keep ก็ได้ keep ไฟล์มันก็จะเป็นอันใหม่ แบบนี้ นี่นะครับ อันแบบนี้เลยนะครับ แค่นั้นเองครับแล้วก็กด sync นะครับ นะครับมันก็จะมาอยู่ในนี้ ในนี้เห็นไหมครับอันนี้เลย นี่นะครับ เป็น list ก็ได้หรือว่าจะเป็นไฟล์ก็ได้นะครับแต่เป็น list ก็ง่ายนะครับ คือสามารถจะโหลดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์เสียงที่ได้ผมได้ตั้งไว้ นะครับประมาณหนึ่งเลยนะครับ ก็พวก all list ต่างๆก็เป็นเสียงต่างๆอะไรอย่างนี้ ครับ เราสามารถที่จะไปโหลดในนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะหากมีข้อสงสัยก็สอบถามได้อีกนะครับโอเคครับ